นี้อี้มาพาทุกคนเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยจีนที่เทียบเท่ากับ ฮาร์วาร์ด เลยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับพี่ซันช่อง udeedee และก็น้องไนซ์ที่เรียน เอ็ม บี เอ อยู่ที่นี่ค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่ามหาลัยนี้เป็นยังไงบ้าง สภาพแวดล้อมจะดีไหมกับมหาวิทยาลัยปักกิ่งค่ะ
คือจากเท่าที่ดูรู้สึกว่าเมื่อวานเราไปชิงหัวมาเนี่ยตึกที่นี่
Compare
compare นะ compare มันจะแบบคนละสีกันเลยนะคนละโทนแบบ
ใช่ ใช่คนละโทน
ของเปต้ามันจะสีแบบเขาเรียกนะ
คุมโทนไหมวัฒนธรรม
มันโทนโทนเทา
ใช่
มี
เออ
ใช่
ความเป็น traditional
traditional มากหลังคาก็จะจีนๆตึกก็จะสีแบบเทาๆ
ใช่ใช่
<laughs> แต่ของของชิงหัวมันจะแบบแดงๆอิฐแดง
แดง
vibe มันแบบชิลๆเนาะ
เราจะไป library กันนะครับ
ๆเราไป library กันก่อนนะเป็นห้อ่งสมุด
ใช
นี่ feel ดีมากเลยนะทุกคนต้นไม้เยอะสิ่งปลูกสร้างสวยมาก ได้ feel แบบจีนโบราณผสมผสานกับความสมัยใหม่เข้ากันแบบลงตัวสุดๆ และที่นี่ก็มีสวนสาธารณะที่จะบอกว่าไม่ใช่ใครก็จะเข้าได้ทุกคนนะ เพราะทุกคนเนี่ยจะต้องทำการจองลงทะเบียนล่วงหน้าถึงจะเข้ามาได้นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยถ้าทุกคนได้มาเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนมานะคะ
เคยเข้ามาประมาณช่วงประมาณสี่ทุ่มอะไรเงี้ยครับ ครับรู้สึกว่า
อ่าคือ เขายังอยู่มีคนยังอยู่จริงเหรออ่า
เขายังอยู่กันอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยการแข่งขันของประเทศจีนอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยต้องแบบมานั่งทำกันบ้าน
อืมอืม อืมอืมอืม
นั่งแบบติวกันอะไรเงี้ยครับประมาณสี่ทุ่มก็ยังแบบยังอยู่
อ่าก็จริงก็จริง
คือเอาจริงสำหรับคนจีนที่เข้าเป๋ตาได้อะมันคือแบบ
เออ สุดยอด
มันต้องแข่งมาทั้งชีวิตอะ <laughs> ทั้งชีวิตมันเกิดมา
จริง
เกิดมาเพื่อ
เพื่อ
เพื่อ
เกิดมา
แบบ
แข่ง
เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเขาแข่งกันแบบปีหนึ่งหลายร้อยล้านคนป่ะน่าจะแบบเป็นเป็นหลายล้านคนอะใช่ไหม
เพื่อแข่งจริง
อืม
ๆเกาเข่าใช่ไหมพี่
เกาเข่าใช่
ใช่ใช่ใช่เมื่อวานยังดูสถิติเลยว่าถ้าจะเข้าแบบเบต้าเชียงขวาก็คือศูนย์จุดศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งมั้ง
ใช่ไหมครับ
อ่า
เปอร์เซ็นต์
ใช่เคยอ่านมาเหมือนกันว่าอย่าง Ivy League ของอเมริกาอย่างน้อยมันสี่ห้าเปอร์เซ็นต์นะพวกฮาร์วาร์ด
ใช่ ใช่
อย่างเปต้าชิงหัวนี่ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ใช่
คือมันต่ำแบบสุด
ก็ไม่แปลกที่แบบว่าพอติดปุ๊บก็คือทุกคนแบบโอ้โหฉลองแบบปิดหมู่บ้านฉลอง
ฉลอง ปิดหมู่บ้านฉลอง
ๆปิดหมู่บ้านฉลอง
กัน <laughs> จริงๆ
เลี้ยงฉลองเลย
ใช่
และนี่ก็คือห้องสมุดของมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะคะ เป็นหนึ่งในห้องสมุดมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดในประเทศจีน มีหนังสือมากกว่า สิบ ล้านเล่มนะคะ ห้องสมุดนี้ยังเป็นสถานที่ที่เหมาเจ๋อตงเคยทำงานในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ อีกด้วยค่ะ
อันนี้คือเป็น
เป็น library
เรา
ห้องสมุดทู
ครับเป็นห้องสมุดของ
ทูชู่กวน
แต่ไม่รู้เราเข้าได้หรือเปล่า
น่าจะได้นะ เพราะว่า
เอิ่มสรุปว่าเข้าได้นะคะทุกคนแต่เอากล้องเข้าไม่ได้ งั้นก็ไปที่อื่นกันต่อนะคะ
下一站未名湖。
อ๋อเว่ยหมิงหู
หู
ใช่
ซึ่งก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือทะเลสาบไร้น้ำเออไร้น้ำซึ่งประวัติศาสตร์ทำไมถึงไร้น้ำนะอี้
ไหลน้ำ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่มันจะตั้งชื่อกันอ่ะก็มีคนแบบว่าดังๆหลายคนมากที่อยากตั้งชื่อเลคทะเลสาบนี้มากๆว่า
อ่า อ่า ครับ
ชื่อนู่นชื่อนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ทะเลาะกันไม่ลงตัวกันสักทีหนึ่ง
อืม อ่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าตอนนั้นจะเป็นอธิการบดีของมหาลัยนี้แหละบอกว่า
อืม
เอ้ย งั้นก็เรียกว่าเป็นทะเลสาบที่ไม่มีชื่อดีกว่า แล้วก็จะเป็น reminder ให้กับเด็กปักกิ่งด้วยว่าเราต้องเป็นคนนอบน้อมถ่อมตน
อืม อ่าคือไม่จำเป็นต้องมีอัตตานึกออกไหมทุกอย่างคือแบบอีโก้เอาออกไป่
ใช่ ใช่ ใช
อ่า
ใช่
เฮ้ย
ใช่
เป็นคนที่ humble
ลึกมาก
ใช
ถ่อมเนื้อถ่อมตัวอันนี้
deep มาก ถ่อมตัว
ถ่อมนะถ่อม
อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันเด็กเป่ยต้านะครับ <laughs> ข้อ
ลึกมาก
<laughs>
เรียนรู้ไปด้วยกัน
มูลแน่นมาก
เออแต่อย่างเมื่อกี้ฟังอี้บอกว่าที่จริงๆอ่ะที่เปตาเรียกได้ว่าเป็นเอ่อ
ใช่
Harvard of China ถูกปะ
ใช่ใช่
คือเปรียบเทียบเหมือน Harvard เลย
ใช่ใช่
เพราะอันดับโลกอยู่ที่อันดับที่
สิบสี่
สิบสี่ของโลก
ของโลกใช่
นะครับ
อ๋อ
คือใครว่ามหาลัยจีนอันดับไม่สูงอันนี้ผิดนะสมัยนี้คือสูงมากสูงมาก
ใช่สูงมากแล้วไต่เร็วขึ้นมากๆ
เร็วมาก
ใช่ เขาก็ค่อนข้างลงทุนอะพี่ว่านะแบบพยายามไปซื้ออาจารย์เก่งๆมาพยายามแบบแล้วยิ่งตอนนี้แบบพอต่างประเทศมันเริ่มแบบว่ามีปัญหาเยอะอะไรอย่างเงี้ยจีนก็ใช้โอกาสนี้ในการซื้อตัวอาจารย์เก่งๆจากต่างประเทศมาเยอะมาก
ๆอืม อืม อืม อืมอืม
ใช่ ที่นี่มี Nobel Prize winner ล่าสุดในปี สองพันสิบห้า
อืม
ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ชื่ออะไรวูโยโย
屠呦呦。
อ่า
เขาอะเป็น Nobel Prize winner ในด้านของ medical
อ๋อใช่เคยอ่านอยู่ว่าเขาคิดค้นเป็นยารักษามาลาเรีย
อืม
ใช่
ใช่ไหม
อืมเลิศที่สุด
เออ เออซึ่งต้องบอกว่าคือต่อให้ข้างนอกอะดูเก่านะแต่จริงๆข้างในอะ facility ค่อนข้างใหม่หมดเลยแค่บรรยากาศข้างนอกมันทำให้ดูมีความแบบจีน
ใช่
จีน
traditional ใช่ไห่
ใช
ม
ใช่
อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเป่ยจิงมันเป็นเมืองหลวงที่เขาจะพยายามที่จะแบบ preserve preserve ความเป็นวัฒนธรรมอยู่ก็
preserve ความ
ใช่
เลยแบบเขาก็เลยพยายามที่จะแบบยังคงให้ building มันคงอย่างอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ใช่
พยายามบูรณะบ้างอะครับ
เพราะ เพราะจริงๆแบบมหาลัยปักกิ่งเนี่ยมันมาตั้งแต่ที่ราชวงศ์ฉิงแล้ว
อืม
อืม
เออใช่
ใช่มันมาตั้งแต่ก่อนที่แบบประเทศจีนจะเป็นจีนด้วยซ้ำไป อยากจะบอกว่ามหาลัยปักกิ่งเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าพื้นฐานหรือว่ารากฐานของการศึกษาจีนเลย
อืม อืม
เพราะว่าเขาทำขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย เป้าหมายก็คือเพื่อที่จะปฏิวัติระบบการศึกษาจีน
อ่า
แล้วอันนี้เนี่ยเป็นมหาลัยแรกในจีนเลยที่เอาการบริหารสไตล์เยอรมันเข้ามา
อ๋อ
เพื่อที่จะว่ามาสนับสนุนในเรื่องของความอิสระทางความคิด
อ่าอ่า
แล้วก็เอาระบบประชาธิปไตย
อ่า <laughs> อ่
มาปกครองมหาลัย
อ๋อ
า
ใช่ แล้วทุกๆครั้งที่ประเทศจีนมีปฏิวัติหรือว่ามีการแบบว่าประท้วงอ่ะก็คือเป็นที่อย่างเทียนอันเหมินอ่ะที่ประเทศ
นักเรียนเปต้าก็จะเป็นคนออกมา
เป็นนักเรียนเป่ยตาเป็นคนออกมา
ออกมาใช่
อืม
คือเป้าหมายในการสร้างมหาลัยไม่เหมือนกันอย่างของชิงหัวเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เตรียมตัวเด็กไปเรียนต่อที่อเมริกา
อืม
แต่ว่าปักกิ่งเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อจะปฏิวัติแล้วก็สร้างระบบการศึกษาของจีน
อืม
ซึ่งก็ก็ทำให้มหาลัยปักกิ่งเนี่ยเป็นมหาลัยที่แบบสายศิลป์และมีความแบบชอบอิสระทางความคิดชอบแบบว่าความแบบมันเป็นแบบ passion ของเขาอะ
ใช่ใช่
เออ
เป็นเหมือน
คือเทียบกับชิงหัวชิงหัวจะเป็นแนววิศวะ
ใช่
แนวสายสายวิทย์
วิศวะใส่
ใช
สายวิทย์ของเปต้าจะเป็นสายศิลป์
่ ใช
ใส่สี
่อ่
อ่า
เป็นหนักคือว่า
มีแผนที่
า
แผนที่นะครับผม
เว่ยหมิงหูใช่
นะครับ เราพาไปดูส่วนไฮไลท์ของ
ส่วนที่นี่สวยมาก
ใช่
แต่แต่เป็ดที่นี่สวยมากเมื่อกี้อีบอกซันเหมือนกันว่าเป็ดที่นี่สวย
เป็ดที่นี่สวย
เป็ดที่นี่สวยไปดู
เดี๋ยวไปดูเป็ดกัน
เราไปดูเป็ด
เป็ดกันแต่เหมือนเขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็ดอะแต่อีรู้สึกว่าเขาดูเหมือนเป็ดอะ
เหมือนเป็ดเขาบอกว่าเป็ดแต่ว่าส่วน
<laughs>
ใช่
ใหญ่ก็ถ้าสมมติว่าไม่มีเวลาก็จะมาแบบเดินชมตรงเนี้ยครับ
เออ
อืม
แล้วก็จะเจอแบบพวกน้องๆนักเรียนแบบมานั่งเดทกันอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออใช
อืม่
มีความแบบว่า
โรแมนติกโรแมน
โรแมนติก
โรแมนติกมืดๆ <laughs> แล้วก็มีดูทะเลสาบ
ติกโรแมนติก เฮ้ยตรงนี้นี่เริ่มเห็นนี่ไงที่เป็นนี่คืออะไรนะโฟยา ผาใช่ไหม
ใช่
ใช่
โบยาทาวเวอร์นะครับ เราก็จะเห็นในพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนหนังสือภาษาจีน
หนังสือโปยอ่ะโปยอ่ะ Chinese
อ๋อ
หนังสือภาษาจีนเราจะเห็นแบบเป็นเหมือนแบบคล้ายๆกับ
ครับ
building อันนี้
เออแต่จริงๆอีกเกร็ดความรู้หนึ่งคือคนที่เป็นผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศจีนอ่ะ
อืม
ก็เคยเป็นเขาเรียกว่าบรรณารักษ์เป็น librarian อยู่ที่เปตา
อ๋อพูดจริง
จริงจริงจริง
ว้าย
เพิ่งรู้เหมือนกัน
แล้วแบบเหมาเจ๋อตุงอ่ะตอนนั้นก็เป็นผู้ช่วยบรรณารักษ์ผู้ช่วย
เออ
librarian อยู่ที่เปตาเหมือนกัน
what
คือพวกแหล่งแหล่งความคิด ideology ของจีนต่างๆอ่ะมาจากที่ที่นี่เยอะมาก
เออ เขาอาจจะดูทะเลสาบแล้วก็มีความคิดออกมา <laughs> ก็คือทะเลสาบนี้นี่เอง
<laughs> เออ
ฮอลเวหมิงนะครับผม
ที่อยู่
ใช่
largest artificial lake อ๋อมันเป็น artificial lake
ก็คือเป็นทะเลสาบที่สร้างขึ้น
ใช
ใช่
่
อืม
เราจะพาทุกคนมาดูทะเลสาบนะครับ
ครับ
ตอนช่วงประมาณสักมกราเนี่ยครับ
อืมอืม
มันจะเป็นช่วงหน้าหนาวของจีนเนาะ
อืม
อืม
ดังนั้นอ่ะบางครั้งอ่ะมันเราก็จะเห็นแบบ lake ทั้งหมดอ่ะเป็นน้ำแข็ง
อ๋
อ๋อ
ใช่เป็นน้ำแข็งแล้วแล้วน้องๆแบบนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงคนภายนอกเนี่ยครับเขาก็จะมาเล่นแบบถ้าแข็งมาก
อเออเออ เออ
ประมาณนึงอะไรเงี้ยเราก็จะมาเล่นสเก็ตกันตรงเนี้ยครับ
อ่า
อ๋อคือลงไปได้เลยใช่ไหมเฮ้ย
ใช่ลงไปได้ลงไปได้
เล
เจ๋ง
ิ
ใช่ลงไปได้ลงไปได้
ศ
แล้วเป็ดก็คือแช่แข็งไว้ก่อน
ไม่ใช่แข็งไว้อย่างนั้นแหละ
เออจริง แล้วก็มาค่อย unfreeze ใหม่เป็น
<laughs> จะทำไง ไอ้ฟรีซ
เออ please
cryo เออ
เราก็จะเห็นแบบคน เขาเรียกอะไรผู้ปกครองหรือว่า
อืม
บุคคลทั่วไปอย่างเงี้ยมาสามารถจะเข้ามาเดินเล่นได้
มาเดินเล่น เพราะว่าจริงๆมันเป็นมหาลัยที่ค่อนข้างสาธารณะ
สาธารณะสาธารณะแต่ก็ต้อง book มานะ
มากๆ <laughs> ต้องจองมาก่อน
เราต้องจองมา
<laughs>
ต้องจองมาก่อนก่อนโควิดแล้วกัน
ก่อนนะ อืม
มหาลัยจีนพวกนี้เดินเข้ามาได้เลย
อ่าใช่ใช่
อืม
ใช่แต่หลังโควิดปุ๊บอะเหมือนกับเขาพยายามให้มันมีความ
ใช่
safety มากขึ้นก็เลยต้องจองมาก่อน
อืม
safe สุดๆตอนเนี้ย
safe สุดๆก็เลยมีไนท์ช่วยจองมาให้ตอนนี้
ใช่ ถ้าวันนี้ไม่ได้ไนซ์มาเราคงต้องปีนกำแพงเมืองจีนเข้ามา
เข้ามา
<laughs> อย่าทำนะทุกคนอย่าปีนกำแพงนะ
<laughs> เดี๋ยวนะนี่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 มันจะเป็นตัวนั้นน่ะ
ที่มันมีสีสีตรงหางๆ
อ๋
เออใช่ใช่ใช่
หน่อย
อ
ใช่ใช่
เป็ดโอ้
เขาบอกมันไม่ใช่เป็ดแต่อี้ว่ามันเป็นเป็ดปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะมันจะมีเป็ดปกติใช่ไหมที่มันเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลอะแล้วมันก็จะมีเป็ดนู่นที่มันเป็นสีสีอะ
อืม อืม อืม
เห็นไหมไม่เห็นเลยดิ
อ๋อใช่ใช่ใช่ถ้าอยู่หิวทุกคนก็เอากลับไปอบเป็ดปักกิ่งนะครับ
เป็ดปักกิ่ง เป็ดปักกิ่ง
ต้นกำเนิดเป็ดปักกิ่งเนี่ยอยู่ที่เนี่ยแหละ
<laughs>
ที่นี่
<laughs> พูดเล่นนะพูดเล่นนะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็น
สวยเนาะ
สวยจริงสวย
บรรยากาศมันจะค่อนข้างเป็น
เอ้ยมีปลาใหญ่ๆด้วยเหรอเอ้ยมีมีเต่าด้วย
ปลามีมีครับมี มีเต่ามีปลามีเป็ดนะครับ
เฮ้ยมีเต่าด้วยเออเ
ว้าย
เนี่ยปลาคาร์ฟ
ฮ้ยปลาคาร์ฟใหญ่มาก้
โอ
ปลาคาร์ฟใหญ่มาก
ฮัลโหล
มีความอุดมสมบูรณ์
<gasps> huge
โหนี่ปลาใหญ่มากเลย
ชอบมาชอบมาตอนที่ไปเที่ยว
ไนซ์มาบ่อยไหม
อืม
มาบ่อยมาบ่อยครับมาดูเขาเดทกัน
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
<laughs> ดูเขาเดทกันเมื่อกี้ลืมบอกมันจะมีพวกอีเวนท์ที่เป็นเปต้าชิงหัวแล้วก็สกอตแมนนะครับ
อื
มาเดี๋ยวจะปีที่แล้วก็มีครับปีนี้ก็กำลังจะเริ่มขึ้น
ม อ๋อ
ก็จะเป็นพวก เอ็ม บี เอ มาแบบ gathering
อื
กันแล้วก็มาแบบ
ม
sharing พวกแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนกับ connection เนาะ connection network อะไรเงี้ย
อ่าอืมอืม
อืมก็
ไป topic เมื่อกี้ดีเขาทำ
อืม
กำลังเมากำลังเมากำลังเมา
เมา
เอออย่า
บ้าบ้าข้างบ้าน
มอย
รอแป๊บ pause ก่อน pause ก่อน
กำลังเมาว่าข้างบ้าน
เมามอย
อยากรู้ว่าปกติเด็กชิงหัวกับเปต้าเขาทำกิจกรรมกันเยอะไหม
อืม
มีครับ มีของรุ่นไนท์จะมี
เออ
ทั้ง เอ็ม บี เอ
ครับ
แล้วก็ทั้งแบบต่าง เอ็ม บี เอ นอกจากชิงหัวก็จะมีโปรแกรมที่เรียกว่า Sportman นะครับ
อืมครับ
คือ เอ็ม บี เอ ทั้งมปักกิ่งม
อืม
ชิงหัว แล้วก็ Sportman เขามาจัดงานด้วยกันเพื่อให้
อืม
อืม
คนมาเจอ เพราะว่า เอ็ม บี เอ มันมันคือการสร้าง
สร้าง
สร้าง
มีการแบบสร้าง connection
connection connection
connection
networking นั่นคือแบบ
อ่า
point ของ เอ็ม บี เอ ส่วนหนึ่งเหมือนกันใช่
อืม
เพราะจริงๆเขาก็ไม่ได้กัดกันขนาดนั้นเด็กเปต้ากับชิงหัว
ไม่ได้ขนาดนั้นก็อาจจะมีบ้าง
ไม่ขนาดนั้นนิดดิงนิดนึง
<laughs> อาจจะมีบ้าง
<laughs> เมาข้างบ้านหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> สวยอ่ะ
สวยมากร่มรื่นมาก
ใช่ไหมอี้บอกแล้วว่าอี้ชอบแคมปัสเปิดตามาก
ดีมากดีมาก จะร่มรื่นมาก
แล้วมันเดินง่ายจริงๆมันเดินง่ายเพราะอย่างเมื่อวานไปชิงหัวมันจะค่อนข้างใหญ่
ใจ ใหญ่
มันกว้างกว้าง
เออ
มาก
มาก
แล้วเราไปชิงหวาบ่อยไหมคะ
บ่อยบ่อยครับ
บ่อยใช่ไหม
บ่อย เพราะว่าฝาแฝดอยู่ที่นู่น
อ๋อ
แล้วคนไทยก็จะอยู่ที่นู่นค่อนข้างเยอะ
อืม
อ๋อที่คนไทยที่เปต้าไม่เยอะเหรอ
อืม
คนไทยเป่ยต้าก็เยอะส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆ
ปอตรี
ปอตรีซะส่วนใหญ่นะที่เหมือนคนไทยอะถ้ามาเรียน
อ๋อ ครับ
ถ้ามาเรียนที่ ต่างต่างประเทศอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าคนไทยรักกันเองมาก
อืม อ๋อเพราะว่าเออ
รู้สึกเหมือนแบบเราแบบเจอคนไทยแล้วพูดภาษาไทยแล้วมันแบบมันมีความรู้สึกว่าเราแบบอบอุ่นเนาะเหมือนเราได้กลับบ้านอีกครั้ง
เออ
อ่
ใช่
คือน้อย
า
ใช่
มากๆตอนอยู่ที่จีนแล้วแบบคนพูดไทยได้นี่คือแบบเฮ้ยขอไปแลกเวซิงหน่อย <laughs> ไหวซิงนิดนึงได้ไหม
<laughs> อืม
ตอนเย็นๆก็สวยนะไงว่า
ตอนเย็นๆใช่ไหม
ใช่ไหม
ตอนเย็นแบบบรรยากาศมันก็จะสวยแต่ถ้าเย็นมากกว่านี้
อืม
มันจะมีพวกแบบพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ย
เอ
จะสวย
อืม
อจริง
มากแต่ถ้าสมมติว่าแบบเย็นมากกว่านี้แบบดึกๆอย่างเงี้ย
อืม
แค่แบบกลัวกูกูอ่ะ
กูกูกู
กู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 
<laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นมหาลัยแบบอิมพีเรียลเนาะแบบประวัติศาสตร์ยาวินาน
เออจร ง
เราก็แบบบ้านเราก็แบบกุ๊กกูไงเราก็ <laughs> ไม่กล้ามา
เออเจอเดี๋ยวเจอฮ่องเต้เดินอยู่
กลัวกลัวล้อเล่นล้อเล่นนะ
รอเล่นนะเดี๋ยวคืนนี้มาหาไนซ์
ล้อเล่นเออ
แต่อย่างนี้คือสี่ฤดูจะเห็นทุกบรรยากาศเลยว่าอย่างสมมติฤดูใบไม้ผลิเจอดอกไม้อะไรอย่างงี้ไหม
ก็ใช่พวก พวกสปริงอะครับมันจะอ่าบรรยากาศมันก็จะอีก
ครับ อืม
อีก vibe หนึ่ง
<laughs> อืม
อืม
แต่ถ้าเป็นพวกเอ่อ winter ก็จะอีก vibe หนึ่งต่างกันเลย
ถ้า fall ก็อีกวายหนึ่ง
อืม
ใช่เหลืองๆใช่
เหลืองๆ
ชอบชอบ
อืม
season ไหนมากที่สุดคะ
ในชอบ season spring ครับ
ชอบสปริง
ใช่ชอบสปริงชอบ
Spring อ่
ชอบดอกไม้
สปริงใช่ดอกไม้มันก็
า
อ่า
จะสวยมอเปต้าจะแบบล้อมรอบไปด้วยแบบดอกไม้อย่างเงี้ย
ว้า
ซากุระ
ใช่
อื
ใช่จะสวยมาก
ม
นี่เดี๋ยวจะสมัครปอเอกมาที่เปต้าอยากมา
เออ
จำไว้นะทุกคนเดี๋ยวอีจะเป็นด็อกด็อกเตอร์อี้นะครับ
สวย โอ้ย
เออนะครับ
พี่อี้จะกลายเป็นด็อกเตอร์อี้แล้ว
เขาจะรับเราหรือเปล่า
Welcome นะครับ
ถ้าคนทั่วๆไปนี่เขาสมัครมายังไงอะไนซ์เพราะเห็นบางคนก็เป็นแบบคุณป้าคุณลุงแก่ๆเข้ามาเดินเล่นได้เนอะ
เขาก็ต้องมาจองคิวเหมือนกันไหม
มาจากจองคิวเหมือนกันครับ
จองคิวเหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่แต่ของของ
อืม
อ๋อ
ไนท์ของไนท์เป็นนักเรียนอย่างเงี้ยนั้นก็จะพาซันกับอี้มาได้
อ่า
อื
<laughs> ซันกับอี้มา
อ่า
มใช่
ได้แล้วลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าถามไนซ์ว่าคิดว่าเปต้าเนี่ยต้องการเด็กแบบไหนที่มาเรียนสมมติใครที่อยากมาเรียนที่เปต้าเนี่ยควรมี character แบบไหนเออ
อืม คำถามนี้ดี
เป็น character แบบที่ไม่ใช่ไนท์
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> มีความมีความ
ไม่
ยังไงนะ
จริงจัง
ไม่ไม่ไม่ humble ไง
Humble อ๋อใช่
Humble อ๋อ
humble เออ
humble คิดว่าทุกๆ มหาลัยแหละเขาจะมี character เป็น
ครับ
อืม
อืม
ของเขาอะไรเงี้ยเปต้าจะชอบความเป็น
อืมอืมอืม
freedom of ความคิดอะไรเงี้ยครับความเขาต้องการที่
อ่า
อืม
จะมี innovation ใหม่ๆมี
อืม
อืม
มองไกล แล้วก็รวมถึงมีเป้าหมายว่าเป้าหมายของคุณที่จะมาเรียนเนี่ยคืออะไร
ต้องเป็นคนที่มีความ
อืม
เขามีคนที่มีความฝัน
ฝัน อืม
อืมฝันให้ไกล
ใช่ไปไม่ถึงก็ไม่รู้ไปให้ถึง
ไปให้สุด
ไปให้สุด
ฝันให้ไกลไป
ไป
ใช่
ให้สุด
ให้สุดแต่ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นชิงหวาจากที่เราดูมาก็คือต้องเป็นคนที่คิดแบบเรามีระบบ
อืม อ่าอ่าอ่าเป็น process เป็น process
process oriented
ก็ตามสายที่เรียนแหละเนาะแต่ที่นี่ถ้าเกิดสมมติเรามีความคิดต่างๆเนี่ยเรา express เต็มที่เลยถูกไหม
ใช่ครับ เราสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะในคลาส discussion ของในเรียน เอ็ม บี เอ ใช่ไหมครับ
อืม
เออ
เขาก็จะไม่ใช่เฉพาะ
อืม
lecture อย่างเดียว
ครับ
เขาจะมีการแบบ
อืม
sharing discussion ในความคิด
อืม
อืม
ของเราประเด็นนี้มันเป็นยังไงบ้าง ด้วยความที่เรามี
อ่า
อืม
ประสบการณ์มาหลากหลายเนาะแบบ
หลากหลายใช่ใช่
อืมอืม
จากหลาย industry จากหลายๆ
ใช่
field อย่างเงี้ย
อืมอืม
การ sharing across industry มันก็จะ
อืม
ทำให้แบบ
อืม
การเรียนมันน่าสนใจ
มันก็จะแบบไม่มีผิดไม่มีถูกซะทีเดียวถูกไหม
อืม
อืมเลิศจริงๆดีนะอี
ใช่
ดีดี
ว่าอีว่าอิสระทางความคิดมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก
อืม
ใช่แต่คิดว่ามันก็คงมีขีดจำกัดแบบรัฐบาลจีนก็ไม่น่าจะพูดถึงได้อะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่าอ่าใช่จริงๆที่หลายๆประเทศมันก็ต้องมี topic ที่เขา sensitive อยู่แล้วไงอืม
<laughs> อ่าใช่ใช่ถูกถูกประเทศไทยก็มี
ประเทศไทยก็ยังมีเลยอันนี้คือเป็นกูเหวินอ๋อ
มีอยู่ อ๋อเป็นเป็นสถานที่เรียนพวกแบบวัดเอ่อวรรณกรรมโบราณ
วัฒนธรรมวรรณกรรมโบราณ
เลิศ
คือโซนนี้แบบเฮ้ยเหมือนแบบลานขงจื้อเลยอะ
จริง
อยากจะบอกว่าบางบางโซนนายเองก็มาครั้งแรกเหมือนกัน
ครับ อ่าพาเด็กเปต้ามาเยี่ยมมหาลัยตัวเอง
<laughs> เออ <laughs> เดี๋ยวนี้เรามาพาทัวร์เด็กเปต้ากันนะคะว่ากว้างขวากวานหลี่เฉวยเอ้ยเธอดูอันนี้มันเป็นคนที่มามีคนมาเขาเรียกว่า
<laughs>
donate อันนี้เพราะว่าดูดูดูกว้างขวากวานหลี่เฉวยเอ็มบีเอศูนย์หก
อ๋อกงหัวก็คือคือว่า
ปันปี้เย่เหลียวเนียน
อ่า เอ็ม บี เอ เพิ่งเห็นเลยนะเนี่ย
ใช่เขานี่
น่าจะแบบ
รุ่นพี่เธอมา
contribute contribute
ใช่ใช่
ก็จะมานั่งตรงนี้แล้วแบบได้ไอเดียบางอย่างก็ตึ้ง
ได้ไอเดีย
แบบก็เลยแบบว่า
contribute
บริจาค
บริจาคเก้าอี้
เก้าอี้ ตอนช่วงอ่าช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยเขาจะมีไฟ lighting อะไรครับ
อื
lighting ทุกอย่างมันปิด
ม
ทุกอย่างมันจะมืดแล้วเขาก็จะใช้แบบ
อ๋อ
lighting อะครับ สวยมากนั่นคือแบบ
จริงเหรอ
เป็น lighting แบบทั้งรอบ รอบรอบรอบ lake อะครับ ใช่ตอนช่วงปีใหม่
อ๋อ ว้าว
กันแล้วก็ตอนเขาดาวใช่ไหมมันก็จะมีแบบสามสองหนึ่งอ่ะก็คือเปิดขึ้นจอตรงเนี้ยเปิดขึ้นจอตรงตรงตรงโบยา
พูดจริงว้า ว แสดงว่าปีใหม่ก็คืออยู่ที่นี่เนาะ
บรรยากาศ อยู่ในนี่อยู่ที่นี่แต่แต่ว่ามันไว้มันต่างกับของไทยนิดนึงเพราะของไทยมันจะมีพุกใช่ไหม
แต่ ยังไงเอ่ย ค่ะ
แต่ของเราอ่ะสามสองหนึ่งแล้วก็จบ
อ่ะ
เอ้า
คนไทยนั่งแบบ
แค่นั้นเหรอ
ฮะ แค่นั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่แต่คือเพราะว่าอาจจะเป็นปักกิ่งด้วยมั้งแบบเขามีแบบเขาเรียกอะไรอะ
แค่นั้นเหรอ เออ ใช่
ซีเรียสเรื่อง
ซีเรียส
ซีเรียส
ของ
เรื่อง
เรื่อง
อันนั้นคาร์บอน
เออใช่
คาร์บอนนู่นนี่นั่นอันตรายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ้าวโอเคไม่มีก็ไม่มี คนก็หน้าแห้งกันสามสองหนึ่งเอาไม่ไม่ไม่พุเหรอไม่ไม่พุเหรอวะ
ทุกคนคิดว่ายังไงกับที่นี่บ้างคะอยากจะบอกว่ามหาลัยปักกิ่งเนี่ยเป็นมหาลัยที่พี่รู้สึกว่าพอได้มาดูแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งในมหาลัยที่สวยที่สุดเลยที่ตัวเองได้ดูมาในประเทศจีน แล้วอยากจะบอกว่าพี่อี้เนี่ยได้ดูมาหลายมหาลัยมากๆแล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยมันคือแบบเรารู้เลยว่าเขามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆนะคะ แล้วแบบมหาลัยสวยขนาดเป็ดที่นี่ยังสวยเลยอะทุกคน คลิปหน้านะคะ อยากจะให้พี่อี้ไปที่มหาลัยไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อ๋อ so cute คือปกติเป็ดเขานอนบนบนบนน้ำหรือ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเห็นเป็ดนอนบนต้นไม้เลย
เออ
น่าจะเป็นน้องน่าจะเป็นนก